สวัสดีครับ สวัสดีช่อง หนุ่ยอินดี้ครับ บรรยากาศ ท่าเรือครับ ท่าเรือสาทรครับ เย็นมากเลยครับ น้ำไหลแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม โรงแรม ขี่เรือเล่นครับผม หาย่างรถเล่นครับ หยุดงานครับ งานบ่ได้เฮ็ด ได้กักตัวโควิดครับผม เย็นมากเลยครับ โรงแรมครับ บรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยา เย็นๆ ครับผม ฝากติดตามช่องหนุ่ยอินดี้ด้วยครับ คนก็บ่ค่อยมีแล้วครับ กลับเมือบ้านหมดแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ